เดี๋ยวดันให้นะ
นี่
เอาเอาเอา
นี่ฮะอยู่ฝั่งเนี้ยพี่ ฝั่งเนี้ยพี่เนี่ยฝั่งนี้เห็นเลยน่าใช่ใช่ใช่ นั่นเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
งูตัวเล็กตัวใหญ่นะลุง
ใหญ่ใหญ่อยู่มั้งพอได้พอได้ นั่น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 ฝั่งนี้แต่หัวไม่เห็น
ดันดันเลยพี่ดันให้หัวมันโผล่เลย ตัวหัวฝั่งนู้นอะ ดันเลยดันเลยดันเลย
ลงแกก็ถ่ายทอดสดไงแม่แกก็ดู
อ่ะลูกน้องกูก็ไม่ทำงานเลย
ดันเลยพี่ดันให้
ให้ภาพและเสียงโดยนายณรงค์
ทองไหลมา
ของไหลมา ผู้บรรยายผู้บรรยายส่ง
ไม่เห็นหัวเลย
โผล่ยัง
นั่นไง
โผล่ยังไปอีหนู
ไปทางนู้นแล้ว
โผล่แล้ว ออกนี่ไอ้ทิศไอ้ทิศออกนี่ไอ้ทิศ ไอ้ทิศไอ้ทิศ ถูกสองนี่ถูกสอง